สวัสดีครับผมทอมมี่ในช่องที่ดินแบ่งขายนะครับวันนี้ผมมีที่อีกหนึ่งแปลงนะครับมาแนะนำท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ตำบล ทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับผม ถนนที่เรามองเห็นนี้ก็คือจะเป็นถนนผ่านหน้าแปลงเข้ามานะครับ เข้าซอยมาประมาณแปดสิบเมตรนะครับผมจากถนนหลักเส้นไทรน้อยวัดคลองเจ้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านนะครับไปชมแปลงที่ดินกันเลยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ หนึ่งไร่สองงาน ห้าสิบเก้าตารางวานะครับผม ขายอยู่สองล้านเก้าแสนบาทนะครับพร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะครับก็คือที่แปลงนี้ครับที่มีบ้านแปลงนี้ขายไปแล้วนะครับผมแล้วก็เปิดขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ ติดกันเลยนะครับผม หน้ากว้างของที่ดินก็ประมาณห้าสิบนะครับคูณห้าสิบเมตรนะครับ ถนน เข้าที่ดินนะครับก็จะเป็นถนนจดภาระจำยอมให้นะครับผม วันนี้ก็ได้เอาแมคโครมาเคลียริ่งให้นะครับที่ที่ดินยังเป็นร่องสวนอยู่นะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนนะครับผม บรรยากาศดีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากตลาดน้ำไทรน้อย เพียงหนึ่งกิโลเมตรนะครับผมห่างตัวอำเภอไทรน้อยก็ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ห่างบิ๊กซีไทรน้อยก็ประมาณสองกิโลนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ท่านใดอยากจะหาซื้อที่ไว้ปลูกบ้านนะครับทำเป็นแนวบ้านสวนนะครับก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สอง สองนะครับผมทอมมี่ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม ไม่เปี่ยวนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนนะครับหรือทำเป็นโกดังเก็บของก็ได้นะครับ ห่างจากถนนหลักแค่แปดสิบเมตรนะครับผม เข้าซอยมานะครับ ขายอยู่สองล้านเก้าแสนบาทนะครับเนื้อที่หนึ่งไร่สองงาน ห้าสิบเก้าตารางวานะครับ ก็ตกอยู่ประมาณตารางวาละ สี่พันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ราคานี้ก็คุยได้นะครับพร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้นะครับผม ท่านใดสนใจก็รีบโทรเข้ามาสอบถามเลยราคาถูกสุดมากแล้วนะครับในอำเภอไทรน้อย ย่าน ในตัวเมืองนะครับ ราคานี้ก็ถือว่า ถูกสุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ รอบๆนะครับผม นี่ก็คืออีกด้านข้างของที่ดินนะครับก็จะมีบ้านนะครับด้านหน้าก็จะมีบ้านนะครับ แม็กเอาวันนี้ก็เอาแมคโครนะครับมาเคลียร์ริ่งให้นะครับผมทำความสะอาดนะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับก็ที่ดินยังเป็นร่องสวนอยู่นะครับผม ก็มีต้น มะม่วงมีต้น กล้วยนะครับผม ท่านใดอยากจะหาซื้อที่นะครับราคาถูกๆก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับ หรือนัดชมที่ดินได้ตลอดนะครับ นัดเจอกันตรง หน้าวัดไทรใหญ่ตลาดน้ำไทรน้อยได้นะครับผมผมจะได้พา ทุกๆท่านนะครับวิ่งเข้ามาชมที่ดินกันนะครับผม โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ หรือนัดดูที่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพา ดูบรรยากาศมุมสูงนะครับผม นี่ครับคือบรรยากาศมุมสูงนะครับผม ถนนที่เรามองเห็นนี้ก็คือจะเป็นถนนหลักเส้นไทรน้อยวัดคลองเจ้านะครับ แล้วก็จะเลี้ยวเข้าซอย ตรงนี้เลยนะครับผม ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ วันนี้ผมทอมมี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ